นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานเฮาครับผมมื้อนี้ก็มาบ้านสวนนี่แหละครับผม ครับอยู่ทงไร่ทงนาพี่แหละครับผม
สวัสดีจ้า
โอ้คุณแม่น้องเตรียมอุปกรณ์มาพร้อมเลยมื้อนี้
เอ้ยมื้อนี้สิกินอ่อมบักหอย
ฮะ
อุ้ยได้บักหอยโจบมา
บักหอยตัดก้นเรียบร้อยแล้วบ่
เรียบร้อยแล้วจ้า
ใส่เบิ่งดู
อุ้ยกว่าจะได้ โอ้แม่ ว่ามันหาง่ายๆได้บักหอยกว่าสิงมได้ทีละเล็กทีละน้อย
เรียบร้อยแล้วมันบ่
จ้าตัดต้นเรียบร้อยแล้วจ้า
เอาละครับหอยตัดก้นเรียบร้อยแล้วครับผมมื้อนี้สิแก
ล้างเรียบร้อยตัดต้นเรียบร้อย
งหอยให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งครับผม อวดให้บ้านเฮาของกินโดนๆได้กินทีนึงครับผมกินแต่เนื้อกินแต่ไข่กับเปลี่ยนครับผมมื้อนี้
เดี๋ยวนี้บักหอยก็หายาก
ครับผม ไฟเขาก็ดังเรียบร้อยเอาละครับผมเครื่องสำหรับออมหอยของเขาก็ มีหอมแดงเนาะคุณแม่เนาะ
ตำตะไคร้เอ้ยตำหอมแดงใส่บักพริกจ้ะ
ใส่พริกสดเนาะ
จ้ะสดก็ได้แห้งก็ได้จ้ะ
เฮาสิแกงแบบบ้านๆเฮาเนาะ
จ้ะ
เอาละครับผมตอนนี้เขาก็ ตั้งหอยแล้วครับผมใส่
น้ำหยอดไปหน่อยนึง
เอาน้ำหยอดเพราะว่า หอยนี่ใส่น้ำไหลไปเลยคุณแม่เนาะเดี๋ยวมันก็มีน้ำออกมาเนาะ
จ้ะ
ครับหลังจากที่เฮานี่เฮาก็ได้ใส่ไปเลยครับผม
น้ำกำลังเดือด
น้ำกำลังเดือดน้อย เฮาก็ใส่ไปเลย ใส่ ต้นหอมพริกที่เฮาตำไว้เรียบร้อยครับผม
จ้ะ
เอาละครับผมใส่เกลือจักหน่อยเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าใส่เกลือไปเลยจ้า
ท่านผู้ชมครับสาเหตุที่เฮาเป็นหยังเขาบ่ใส่เตาแก๊สครับผม ความแซ่บความนัวมันบ่ได้ครับผมมันบ่ได้บรรยากาศครับผม
เอ้ยทงไห้ทงนา ตะไคร้ข่าซอยใส่เลยจ้า
การปรุงอาหารด้วยเตาถ่านนี่มันได้อรรถรสเด้อครับท่านผู้ชมครับมันได้อรรถรสในการทำมาหากินเด้อ
จ้า จ้า
ท่านผู้ชมสังเกตได้ง่ายๆเลยครับผมลองเฮ็ดอาหารทอดไข่นี่ครับลองใส่เตาแก๊สกับเตาถ่านลองมึงเด้อความแซ่บความนัวต่างกันนะครับผม กินเริ่มออกแล้วก็เครื่องปรุงเริ่มออกแล้ว เอาละนี่ละของแซ่บก็ น้ำปลาแดกครับผมโอ้โหแกงหอยนี่ขาวได้ขึ้นน้ำปลาแดกครับ
โอ้หมดพอดี
ทำแม่นบ้านเขาก็เป็นโตใส่พร้อมแห้ง
<laughs>
คักครับผม
โอ้
ครับผม บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับผม
สบายสบาย
เอาฟืนใส่คุณแม่ฟืนใส่เอาละผักอีเลือดใส่ลงไปแล้วครับผมตอนนี้
จ้ะไปเลยมันสุดยากจ้ะ
แม่น โอ้กลิ่นหอมเลย หอมตะไคร้ใบมะกรูดเนาะ
จ้ะ
หอมหอม อันนั้นเป็นผักที่เราจะใส่บ่คุณแม่น่ะ
จ้ะ
เป็น
ผักชีต้นหอม
อ๋อ
ผักอีตู
มีผักอีตูพร้อม
จ้ะ
ผักอีตูนี่ตบท้ายครับผม เอาละครับปรุงไปเลยเนาะผงนัวเนาะ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ย
คันบ่ใส่ก็บ่แซ่บ
เอาละครับผมใส่บ่มากก็บ่ต้องใส่ครับผม จะมันได้บรรยากาศคักเด้อพี่น้องเอ้ย หลังจากที่หอยสุกจักหน่อยแล้วครับผม เฮาเบิ่งกันว่า
เออ
หอยมันสุกหรือยังครับผมสุกแล้วอะ
หอยสุกแล้วจ้ะ
น้ำมันก็จะออกจักหน่อย ผักใส่เลยบ่แม่
ใส่เลยจ้ะ
ต้นหอมผักชีลาวครับผมนี่แหละตัวเฮ็ดให้หอม
ต้นหอมผักชีลาวผักอีตูงำเล้
โอ
ย
ย บอกว่าน้ำลายไหลครับผม นี่แหละ แคนๆครับผม
โอ้
กินหอย
ยมือนี่
เน้นๆเลยมาคุณแม่ น้ำมีคุกคิก
อัน อ้อมหอยยากมองเดียวจะตัดก้นโอ้ยที่มัน
แม่น
ความอยากของคน
บาทนี่ใส่ยังล่ะคุณแม่น่ะ
คันอยู่บ้านเฮาก็ตำข้าวเบื่อล่ะค่ะ
ข้าวเบื่อครับผมแต่
อยู่ แถวนี้ก็ข้าวคั่วมันก็คุณค่าเท่ากันจ้ะ
ข้าวคั่ว แม่นบ้านเฮาสมัยตะกี้เฮ็ดข้าวเบื่อก็จี้ข้าวเด้ตำๆเอา เฮาก็ ประยุกต์เข้ามาอีกหน่อยนึงคือเฮ็ด ข้าวคั่วแล้วครับผมใส่
หอดยามแลง
ท่านผู้ชมรู้ว่าเป็นหยังเขาคือใส่ข้าวคั่ว มันเป็นเคล็ดลับของคนโบราณครับการใส่ข้าวคั่วเนี่ยเพื่อให้ หอย มันบ่ให้มีช่องว่างครับผมเวลาเขาจูบเนี่ยมันสิออกฟุดเลยนะครับผมแรงอัดอากาศก็สิมีขึ้นว่าผมว่าความคิดของคนโบราณเนี่ยฉลาดปราดเปรื่องอยู่เด้
หอมเด้เวลาเฮาจูบ
แล้วมันก็หอมพร้อมมันก็เป็นเคล็ดลับของคนโบราณพร้อมครับผม
จ้ะ โอ้ หอมผักอีเลือด สุดยอดสุดยอดอาหารมือ นี่ละ บ่ต้องเฮ็ดให้มันนั่นน้ำหลายซ้ำนี่ล่ะคนๆนี่พอได้
แม่นเขาเอิ้นอ่อมเนาะ
จ้ะ
อ่อมหอยอ๋อคุณแม่เขามีอ่อมหอยอย่างเดียวบ่เรื่องไหน
อ้อมบักหอย
ยังอีกหนึ่ง
หลานบัดว่าอยากกินนั่นงัวน้อยเกือกตม
ปลา
แกงผักขี้เหล็กก็มีได้อค่ะมื้อนี้เห็นบ่
โอ้มีหลายอย่างตัวมื้อนี้
มันสิอุดหูอุดหัวหอย
นั่นล่ะครับผมเป็นเทคนิคของคนบ้านเฮา
จ้ะ ข้าวคั่ว
ข้าวคั่ว
ซีมัน
ได้ทั้งความแซ่บความนัวได้ทั้ง คุณค่าทางอาหาร
ฮ้อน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 
คันดูดง่ายๆน่ะใส่ได้คุณแม่ โอเควะ
สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้วมั้
โอ้ฮ้อนแซ่บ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 
ซิมเดี๋ยวซิมน้ำยังมันพอดียัง
พอแล้วจ้ะ พอดีแล้ว
โอเคแล้วครับผม
จ้า
เอาละอีกหนึ่งอย่างของเขาขาดไปครับผมสำหรับเนื้อเนาะเนื้อน้อยเกือกตมครับท่านผู้ชม
จ้าพอสิกินแต่อ้อมหมกหอยแกงหมกหอยมั่นก็บ่แล้ว
บ มันบ่คือดอกบ่คือดอกเสือก็ยังเป็นเสืออยู่วันยังค่ำครับผม
ว่า เห็นเพิ่นเห็นตาเพิ่นอ่อนซ้อน
โอ้โหตับตัวก้อย ใส่ข้าวคั่วหลายรู้ไหมนะรสจัดๆเลยนะงัวน้อยเกือกตม ใส่ข้าวคั่วได้นะแซ่บ อืม
งัวน้อยเกือกตม
โอ้พี่อะ
เน้นเพีย
อย่าให้มีน้ำอะไรคุณแม่
โอ
พริก้ รสจัดๆไปเลย
สุดยอด
มันหอม โอเคข้าวคั่วก็ใส่เบิดแล้วคุณแม่ใส่เบิดเลยนะงัวน้อยมันค่อยเกลือกของแท้
โอ้ย แต่ว่าต้มคักต้มแน่
เอาเกลือจักหน่อยบ่คุณแม่
เกลือจ้ะเกลือ
เกลือจักหน่อยพอเป็นสีสัน
จ้างัวน้อยเกือกตมบ่ต้องใส่เลือดไหล
โอ้ยสีสันเพิ่น ของแท้ครับงัวน้อยเกือกตมของแท้ครับผม
<laughs> นี่ละ
เอาหอมใส่ไปเลยบัดนี้ เรียบร้อย เอาละงัวน้อยเกือกตมก็เรียบร้อยครับผมโอ้โห อ่อมหอยก็เรียบร้อยเอาหาหมองกินแล้วก็แม่บาดนี่เรียบร้อย
จ้า <laughs> เฮ้ยมื้อนี้อาหาร โอ้หรูหราเลย <laughs> อยู่กลางไทยหรูหราอลังการเลยมื้อนี้เลือกกินได้เลยจ้ะโอ้ย
หรูหราอลังการ
ซีมึงกันเถอะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม ตอนนี้ท่านกำลังติดตามช่องนายฮ้อยเผือกวิถีสามน้องครับผม
จ้า
โอ้โหมือนี่สุดยอดครับผม แบบบ้านๆเฮาเด้อมือเด้อ
จ้า
งัวน้อยเกือกตม อ่อมบักหอย
เบิ่ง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 
ส้มตำครับผม
เบิ่งงัวน้อยเกือกตมเต็มถาด
แมน
รอสมาชิกเลิกงานคือเก่าแต่ยายน้องกับนายฮ้อยต้องจัดการก่อน
จัดการก่อนพี่น้องทั้งบ้านเด็ดเบิ่งเนาะ
<laughs> จ้า
ตัวไอ้คนกินข้าวน้ำกันครับผม
ตำหุง
โอ้ย
มาแซ่บๆนะกันจ้า
เล่นงัวน้อยเกือกตมก่อนละท่านผู้ชมไหม
ตำหุงตำบกอก
เจ้าทินเนี่ย
ผักเต็มถาดคือเก่า <laughs> อ่อมหอยยายนุ่งบ่ได้สดเด้ ยายนุ่งกุยเอา สุดยอดแล้วมัน
อากาศเย็นๆแบบนี้กินแบบนี้โอ้คักครับผม
ผักกาดหน่อยกินตั้งหาก
สุดยอดครับ
หอดเวลากินถาบ่ได้ไผมาก่อนก็กินก่อนไผมาที่หลังก็กินที่หลังแซ่บคือเก่า แข็งๆจังซี่ล่ะงัวน้อยเกือกตมผู้ลางคนก็มัก น้ำจงเล้ง ยอดผักกะเดาอ่อนคุยกับตำบักหุ่งสุดเท่านี้
อือหือ รับรองว่าบ่มีโควิดเพราะว่าปอดนายฮ้อยดีครับผมจูบหอยได้ครับ
<laughs> จูบหอยได้ <laughs>
แม่ นี่เป็นการทดสอบประสิทธิภาพของปอดครับผม
เฮาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆเฮาคือกินข้าวแซ่บแต่ออกมานอกทงนอกทา
เนาะ
ตำบักหุ่งใส่บักกอก
กันไม่อยาก บริหารปอดเด้อ ไปซื้อหอยมา ต้มหรือมา นี่เลย มาแกงมาออม
เบิ่งผักกาดหน่อย <laughs> โอ้ คุยงัวน้อยเกือกตม
สุดยอดเลย เข้า ครบเสร็จมาเลยนะ มึงตับนี่นะ
จุบออกดีดี
เอา
ใกล้หลายอ่ะ
เห็นป่ะ
อันนี้ข้าวคั่วติดไหล <laughs> ข้าวคั่ว อัดหูพื้อเลย <laughs> จูบบอก ก้านกระเดานี่แหละ น้อง โดนๆจังได้กินอ่อมหอย คันลูกชายอยู่เพิ่นยังมักไป <laughs> น้องอามอยู่ ห่วย
จริงๆแล้วอ่อมบักหอยเนี่ยคันแม่นบ้านเฮาเนี่ย หลังเกี่ยวข้าวแล้วมันจะเป็นบักหอยขัวเนาะคุณแม่เนาะ
แม่น
อันนี้แห้งหน่วยตึง หน่วยตึงก็คือหน่วยเต็มนั่นเองครับผม หน่วยมันสิใหญ่
โอ้ สุดยอดตำบักหุ่ง
กินอะไรกัน ส้มตำ ส้มตำ
โอ้
ชอบกินหมูฮะ ใช่ปะ หมัก ชอบกินเหรอ
โอ้สองคนผัวเมียเหงา
คงไม่ ของ หอยหมูสับ
มื้อนี้จะหามเด้อมื้อนี้ <laughs> อาหารติดปาก
แล้วหมักอะไร
โอ้ แขนดีอ้อมหอย <laughs> การพักกระเดา
เนี่ยมันมีแต่กล่องเนี่ยกล่อง
เด็กน้อยไทยมัน บ่เคยเห็นในเป็น
ข้าวหมกนะ
จับบ่ โอ้ตำบักหุ่งไหม
ตำหุ่งดำดำ
นั่น
ดำน้ำปลาแดกกับดำน้ำบักกอก
กอก
ไม่กิน ไม่ชอบกิน แค่อย่างเดียว
โอ้
กับข้าวหลายอย่างไงจักสิกินหยังครับผม มันหลายอย่างมาก
<coughs> เหงาคือเก่า <coughs> โอ้ <coughs>
ผักเนี่ย ผู้ผักกาดนอนเนี่ยแซ่บเลยเนาะ ปลอดสารพิษ กินทั้งหากเลย ตำหุ่งครับ แหล่เนี่ยมากอกครับผม กอกก็ไม่ได้ตำหุ่งแหล่ก็แซ่บ
โอ้ เขาซ่าเขาซ่า ข้าวคั่วมันนั่นอัด ปากหอยพอรอแพร่อยู่
อืม ปอดไม่ดี
ระวังมันถูกกับคอเด้อ หอมข้าวคั่ว
โอ้โห บานออกฤทธิ์แล้วครับผม
แซ่บเป็นตะไน <coughs> ตำหุงก็แซ่บแซ่บ หยุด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  ว่าเจ้าทีไรเลย
หนาวจนหิวเนาะ
แซ่บด้วย
ผมสุดยอดเลย อย่าลืมเมื่อครับผม กดไลค์กดแชร์เลยครับผม
ยายน้องกำลังแซ่บ
วิธีทำ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าพร้อมเนาะผมเฮ็ดนี่ เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อหลาน เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องนำเฮาเนาะ เพิ่นอายเพิ่นว่า ให้สองคนตายายน่ะ หางโลด เหลือเท่าใดก็กินเท่านั้นเพิ่นว่า
เพราะว่า หายตายายเหงาก่อน ปิดกล้องปั๊บนี่ก็ยุ่มยำยุ่มยำยุ่มยำ <laughs> เพิ่นบ่ให้ถ่ายกล้องเพิ่นอยากอาย อุ้ย แซ่บอ่อมหอย มีแต่แนวแซ่บตำหุ่งก็แซ่บ
เอาละครับผม สำหรับคลิปนี้ครับจบเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเก็บกันที่หลัง
จ้ะมันสิมีหน่วยเก็บตกอยู่จ้ะ
แม่ครับผม
ฝากในอยนะจ้ะเด้อในฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาจ้ะ มื้อนี้อ่อมหมักหอยงัวน้อยเกือกตม
แม่น
ตำหุ่งมีแต่แนวแซ่บๆ
โอ้ ยแต่ก็รสจัดๆเลยครับผม
<laughs> จ้ะ
อย่าลืมนะดูแลสุขภาพให้ดีครับผม
จ้า
บ่ว่าจังไดก็ตามเรื่องสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งครับผมคันสุขภาพดีเราก็สามารถดำเนินชีวิตได้
จ้ะ สำหรับมื้อนี้
ดูแล
ก็ขอลาไปก่อนนะจ้ะเด้อพอกันคลิปหน้าจ้า
ครับ ครับดูแลคนรอบข้างนะครับเด้อครับผมครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายสวัสดีจ้า
แซ่บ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 
<coughs> สิยาวต่ออยู่เนี่ย มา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  มามามา